กำลังไปต้มน้ำร้อนครับเด็เอาน้ำร้อนหวังจะละลายยามาให้แม่ได้กิน โอ้ มือไม้แทบพองเลยวะน่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
อ้าว
ไปถึงไหนมาเนี่ยฮะ
อ๋อ ไปหางานทำมาว่ะเพื่อน
แล้วได้ไหมล่ะ
ไม่ได้งานเลยว่ะ
ไม่ได้งานก็ไม่ได้เงินไม่ได้เงินก็ไม่ได้ยาแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเมื่อกี้นี่กูไปเอายาลมที่บ้านเหนือมาเดี๋ยวให้แม่กินพอแม่อาการเขายังชั่วเดี๋ยวค่อยพาแม่ไปหาหมอ
ไอ้ผง มึงหายามาได้ก็ดีแล้ว
เห็น
แต่ว่ามันคงสายไปแล้วว่าไอ้ผงเอ้ย
ไม่สายเราเมื่อกี้กูเดินผ่านตลาดจะเห็นพระฉันเช้าอยู่เลย
ไม่ใช่อย่างนั้น
แหม
แม่สายน่ะคงไม่ได้อยู่กินยาของแกแล้ว
ตอนนี้ไงนอนรอยากูอยู่เนี่ย
แม่สายน่ะตายแล้วไอ้ผง
โถไม่ได้ระวังเลย
นี่
แม่ตาย
โอ้โหเอา
เออแม่ตายแล้วไอ้แผน ผ้าห่มแม่กูเอานะ
นี่เลย ยังจะมาเล่นอีก
รับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อน กลับขอบคุณพี่สาวครับมอบรางวัลให้กับพระเอกศรรามของเรา
เกสร
จ้าพี่
เดี๋ยว ไปบอกกับชาวบ้านนะเขารู้ว่าแม่เราตายแล้วคืนนี้ให้มาฟังพระสวด
ได้จ้ะ
เสร็จแล้วเลยไปตลาด
อ่าน้องเต่า ขอเวลากันสักนิดครับ แม่ตายแล้วคงไม่ได้ตังค์ก็ใช้ไม่ได้แล้วตายแล้วไม่ต้องให้
ว่ายังไงพี่
เดี๋ยวเลยไปตลาดเลย ไปซื้อกระเพาะปลามาสักห้าขีด
โอ้โหพี่ผงเราเป็นคนจนจะเลี้ยงกันเพราะปลาเลยเหรอ
คนจนก็ต้องเลี้ยงให้ดีเลี้ยงไม่ดีลิ้นทากันที่ผายเลยน่ะนะ
ฉันฝากศพแม่ด้วยนะพี่
ไปไอ้แผนไปไหนบอกไอ้แผนด้วยบอก
จ้า
หาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ศพแม่มา